เอาเลยครับผมต้อนรับช่อง MonEl Gamer อีกครั้งนะครับผมก็ในคลิปนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้นะครับผมมีคนดูอยากให้ผมเนี่ยเล่นตัวของ Chano ให้ดูหน่อยว่าทั้งในแข่งทั้ง rank สูงๆเนี่ยเขาหยิบมาเล่นกันนะครับว่าตัวมันเก่งขนาดไหนบางคนเนี่ยเล่นแล้วแบบตัวไม่เห็นจะเก่งเลย คือตัวมันอ่ะอ่อนในช่วงต้นเกมนะครับและจะเก่งในช่วง late game นั่นเองมันจะเริ่มเก่งตั้งแต่กลางเกมแล้วก็เก่งสุดๆเนี่ยในช่วง late game นะครับคือมันเป็นตัวตะลุมบอลนะ fight โหดมากตัวละครตัวนี้ ในส่วนของเซตไอเทมตัวของ Chano นะครับผมก็เราจะเล่นเป็นเซต speed ในช่วงต้นเกมเนาะทั้ง cri ใหญ่ cri เล็กเนี่ยออกให้หมดนะครับตามด้วยตัวของเจาะแทงดูดเลือดแล้วก็ตีระยะไกลนะ Arcana เนี่ยเราจะออกตัวของมหาวิบัตินะครับอัตรา critical เนี่ย10 เม็ดเลยนะเพราะมันเน้น burst แล้วก็ตะลุมบอลแรงๆนั่นเองนะครับส่วนตัวของผู้ช่วงชิงเนี่ยจะออกดูดเลือดหรือไม่ออกก็ได้นะครับผมส่วนตัวผมชอบตีปกติ แล้วก็ดูดเลือดมานิดหน่อยไม่ค่อยอยากจะกลับบ้านเท่าไหร่นะแล้วก็ล่านะครับตัวนี้เด้ง speed เนาะ7 เม็ดนะครับผมแล้วก็ตามด้วยเนตอินซีโจมตีกายภาพบวกเจาะเกราะนั่นเองนะครับผม skill พิเศษเลือกเป็นแฟตดู 11 kill แมตช์ล่าสุดนะครับ ไปดูกันทำไมกว่า 600,000 คนเลือกเติมเกมกับ Clever Play เพราะเติม HOK วันนี้คุ้มทันที 3 ต่อ 1. ประหยัดกว่าด้วยโปรโมชั่นจัดเต็ม 2. สะสม Clever Coin ลดได้สูงสุดถึง 25% 3. ใส่โค้ด MonEl ลดเพิ่มอีกต่อทันที อยากเติมแพ็คไหน skin อะไรพ่อมดคิดไว้ให้แล้ว พร้อมแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ขอบคุณทุกคนที่ไว้วางใจ Clever Play มามากกว่า 7 ปี เพราะเปย์ให้คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Play เท่านั้น เกมนี้เรามากับธงไทยด้วยนะ 2 คน ก็เหมือนเดิมนะครับผมกดโซโล่นะ เรามี top ไทยด้วยนะเนี่ย เราต้องเล่นดีๆนะเกมนี้ เดี๋ยวเราจะเสียชื่อ MonEl <laughs> มาครับผม ในช่วงต้นเกมเนี่ยเวลาเล่นตัวของ Chano นะครับ มันก็ ต้อง save นิดนึง เอารองเท้าแล้วกัน เวลาเล่นตัว Chano นะครับให้อัพไปที่ skill 2นะ เอามาช่วยเคลียร์ wave นะครับ ป่าของเราเป็นตัวไอ้ตุ้นด้วย
Tribe that loses its faith has no future.
ทีมถึกเหรอ damage น่าจะวัดจากผมตัวเดียวนะเนี่ย ตรงละ
Now is the time.
เรียบร้อย มันมาเวทแล้วเนี่ย
Eagles do not fear stormy weather, and
ตัวของ Chano เนี่ยจะเก่งนะครับ หากว่าอยู่ในหญ้าเนาะ คือ passive ส่วนใหญ่ของมันมันจะอิงกับพุ่มหญ้าหมดเลยนะ
See you.
พอในช่วง late game นะครับ บอกเลยว่าตะลุมบอลทีนึงนี่คือแบบ
Strategy.
เกียร์ไม่ทันอะ wave อะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตีครับผม ตีตีตายนะตัวเนี้ย ล่วงนะล่วงนะอุ้ยดอเลีย ทำไมไม่ให้ carry ล่ะ bro
Appreciate it.
Oh my god มันควรเป็นของพี่เว้ย เสียดายว่ะดอเลียไม่ให้ kill เรานะ ถ้าให้ผมเราก็ได้เกิดเร็วขึ้นไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฝั่งมันคงไม่มาเติมนะ แล้วก็เวลาเล่นตัว Chano นะครับ skill ทิ้งไว้พุ่มนี้นี่เวลาฝั่งตรงข้ามมานะมันก็จะเดินโดนตัว creep เราเนาะมันโซน map ให้ตัวเองได้นะครับ
Different things entirely.
คือมันยืนได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมี roam นะหรือว่าเราวางไว้2แถบแบบนี้ก็ได้ ปึ๊บไป เอาไว้กันกรณีเราโดนเติมนะครับ จริงๆพุ่มซ้ายเนี่ยเราวางแค่อันเดียวพอแล้วก็วางตรงนี้อีกพุ่มหนึ่ง คือถ้าเราวางเงี้ยเราก็ไม่ต้องเสียเวลาไปยืนโซนนะครับ
Wonder who will step on this one.
มันก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนิดนึง มาละไอตัว ส่วนเซอร์เรียบร้อยแล้วฝั่งมัน4ตัวนะครับเราคงช่วยดอเรียไม่ได้นะ
Spirit never
ยิงแสกหน้าไป มันกักผมให้เคลียร์ wave ว่ะ ปึ๊บยิงอัดหน้าไปก่อนอุ้ย อีลินมึงดูจังอ่ะ เราเสกเลยไหม ผมไม่แน่ใจว่ามีพุ่มตรงนี้อีกหรือเปล่านะ ไม่กล้าวัดสุดนะครับอย่างที่บอกว่าตัวของ Chano ตัวต้นเกมมันไม่เก่ง มันแค่กันตัวเองได้นะครับ skill 2ของมันเนี่ยคือ ทำให้ตัวของมันเองนะครับมันอันนี้ปึ๊บมาเปิดไฟแล้วก็ยัดเลยแล้วกัน โอ้นี่พี่ขอนะน้อง เอาทุกตัวไม่ได้นะจ๊ะ เสียดายป่าเราเปิดเร็วไปนิดนึง มาวางไว้พุ่มนี้ต่อ อัดไปนะครับผมยังไม่แรงนะ skill หนึ่ง skill หนึ่งเหมือนจะมันเบานะแต่ late game นี่คือโอ้โห 2-3 หลอดเลยนะครับ อย่างเงี้ยถ้าโดนบ่อยๆมันก็เจ็บเหมือนกันนะ ตัวมันเก่งนะครับตัว Chano นะ ใน rank สูงๆเขาหยิบมาเล่นกันบ่อยนะครับเพราะว่าตัวมันอะโซนให้ตัวของมันเองได้นะครับโซนให้ทีมได้เนาะ skill เปิด trap ได้นะ เวลาโดน gank lane อย่างเงี้ยมันเอาตัวรอดได้ง่ายนะครับคือเราจะเห็นก่อนแล้วเราก็มีเวลาที่จะหนีนะ ลงมาละไอเหลียงกับตัวของ เหลียงลงมาตัวเดียวเนาะเห็นไหมพอมันลงมาปุ๊บมันก็โดน skill เรามันก็เปิด trap ให้ตัวเรานะครับ แล้วก็มีเวลาหนีวาง trap ไปเรื่อยๆเลย นอกจากมันจะ flicker มาล็อกเรานะเห็นไหมมันก็โดนอีก <laughs> โดนรัวๆนะครับผม แต่ gank พี่เนี่ยต้องผ่าน summon พี่ก่อนนะน้อง เดี๋ยวเราวางที่เดิมเลยปึ๊บอ่ะมันนัวหลัง buff แดงแล้วนะเดี๋ยวเราไปเติมเลยแล้วกัน ทีมเรามี2คนนะครับ โอ้ย skill ผิดปึ๊บยัดรัวๆตี ตีตีตีครับผมเป็นไง ปึ๊บไอเหลียงมาเหลียงมาแค่ตัวเดียวนะพวกเหลียงมาแค่ตัวเดียว เอาละครับผมเราจะเก่งนะครับหากว่าเราผ่านพุ่มมาแล้ว1ครั้ง2 kill และอีลินอยู่ล่างคนเดียวแบบนี้ double kill แน่นอนเปิด trap ก่อนปึ๊บนี่ไงโดน trap เรา ปึ๊บปึ๊บช่วยกูด้วย bro เออ นึกว่าจะไม่รอดแล้วนะ ไอ้ตุ้นมัน skill ultimate ไม่โดนเว้ยแต่ไม่เป็นไรนะเมื่อกี้คงจะดักหน้านะครับ ผมเปิดเร็วไปนิดนึง จริงๆเมื่อกี้เราควรจะเปิด trap แล้วก็ปล่อยกลับมาให้ตุ้นรับ damage ให้นะ แต่ใจผมมันได้ไงแล้วตอนนี้4 นาทีครึ่งแล้วเดี๋ยวขอแวะแท็กล่างแป๊บหนึ่งหวังว่าคงจะไม่มีใครมากันนะ passive จะทำงานเนาะหากว่าอยู่ในพุ่มนะครับขอแท็กป้อมกันปุ๊บ เฮ้ยมันล็อกเลยว่ะงี้เคาน์เตอร์เลยปึ๊บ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 ยัดปึ๊บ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  โอเคหมดละผมหมดก๊อกละอีลินมาอย่านะน้องอย่าทำพี่ slow ไปซะ
Part of my strategy.
เกือบนิดเดียว buff แดงนี่ผมขอแล้วกันนะครับไอ้ตุ้นมันใช้เวลานานนะกว่าจะลงมา เลนล่างได้นะครับ มันต้อง teleport ซึ่งเลนล่างไม่มีไฟนะการ teleport ลงมา มันคงไม่ทำแน่นอนนะครับ เห็นไหมเวลาเราจะเข้าพุ่มแล้วก็โซนให้ตัวเองได้เปิด trap ถ้ามีคนอยู่มันก็เปิด trap นะ เราเรียนเดินเข้าไปพุ่มนั้นละถือว่าปลอดภัย ultimate ผมอีก8วินาทีนะครับแต่แล้วมันยังไงนะ วิไอเหลียงอยู่นู่น เฮ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะ อีพี่มันมหาศาลนะน้อง เจ็ดโอ้เช็ดไปแล้วกูไปอยู่แล้วเฮ้ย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 เอาไม่ออกไปก่อนเฮ้ยโดนผมมันโดน slow ผม มันโดน summon ผมรัวๆเลยเมื่อกี้ เอาดีแล้วคือผมกระโดดยิงไอ้ผลักของตัว ไอ้โซนเซอร์นะมันก็เลยล็อกเราไม่ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งมีผลักของดอเรียด้วย แต่ไอเหลี่ยงยังไม่ได้จับนะ ไอเหลี่ยงยังไม่ได้จับเมื่อกี้เกือบตาย damage ผมเพียวๆเลยนะ คิวแรกดอเรียเราเอาไปเว้ยถ้าผมได้คิวแรกมานะ เกิดเร็วกว่านี้ ตอนนี้ 3-0 แล้ว มาเดี๋ยวเราไปหา gank กับเพื่อนดีกว่านะเลนล่างดูดีอีกนิดเดียวเองอะแต่ช่างมันนะครับ ไป gank หา kill ดีกว่าเราจะได้เกิดเร็วๆบอกเลยว่า late game เนี่ย ไอตัว Chano น่ะมันเวอร์มากนะครับตะลุมบอลทีนึงเนี่ย มันเหมือนเล่น10-5เอาแล้วจะนัวเลยไหมจะนัวเลยไหม ไปนู่นแล้วจ้า ปึ๊บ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  ล่วงไหมไม่ล่วงว่ะ ปึ๊บจะเล่นในป้อมกันเลยว่ะงั้นผมแทบป้อมให้เพื่อนนะป้อมมันจะได้เพื่อนเราจะได้ยืนได้พี่ตีป้อมแตกแล้วน้องบวกกันต่อ อุ้ยเสียดายนะไอตัว ที่ผมเล่นเมื่อกี้มันไม่ล่วงสักตัวเลยเมเน่ก็ไม่แตก คือเรายังไม่แรงไงอย่างที่บอกว่าตัวมันจะเก่งช่วงกลางเกมนะครับและตอนนี้มันยังไม่กลางเกมเลยนะ กลางเกมเนี่ยคือช่วงไหนนะครับก็8นาทีขึ้นไปนะจนถึง11นาทีนะครับ เราเรียกว่ากลางเกม ถ้า11นาทีจนถึง15นาทีเนี่ยหรือว่า20นาทีเนี่ยเริ่มเข้าสู่ late แล้วนะครับ20นาทีนี่มันคือ super late แล้วนะ เฮ้ยมันไม่มี creep นะไอ้ดุนตีป้อมไม่แรงเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมอยากไปโป๊กทีเดียวอ่ะทุกคน ปล่อยที่เบรแล้วก็ยัด ไม่ตาย ไม่เป็นไร เอาเสกคีไปตีแล้วกัน ไอเหลียงมันกลับไปแล้ว อุ๊ยเมเน่ยังเจ็บเลย พี่มาแล้วน้อง ตัวนี้พี่ขอนะ นี่โคตรแรงแล้วเมเน่อยู่นี่ อย่างที่บอกนะครับว่าตัวของมันเปิดแถบได้นะปึ๊บ แอบพี่ไม่ได้นะน้อง อยู่นี่เองเหรอ พุ่มนี้นะพุ่มนี้ เสียวเสียวเสียวคือผมกลัวมัน combo ชุดเดียวแตกอ่ะ
But it has nothing.
เฮ้ยมันไม่อยู่แล้วมันไปไหนอ่ะ โอ้ skill 2ผมไม่พร้อมมาดิผมก็เลยไม่กล้าไล่สุดนะ เมื่อกี้มันน่าจะวิ่งมาตรงนี้แล้วก็น่าจะกลับแล้วแหละนู่น เต็มหลอดเลยไหมนั่นนะ เฮโน่ยืนไว้แข็งใจไว้พวก ไปชวนเจอร์ มา passive ผมเต็มนะ ตายนะเนี่ยดูออกจากพุ่มคือโคตรแรงนะบอกไว้ก่อน11 นาทีแล้วนะครับตอนนี้กลางสูงแล้วนะช่วงกลางเกมสูงแล้วนะเจ๊ โอ้ยอยากจะ flicker ยิงแต่กลัวออกมาไม่ได้นะประเด็นไม่เป็นไรเรา keep skill ก่อน เกมนี้เนี่ยถ้าผมเล่นแบบไม่เสีย kill เลยนะ Triple S มาแน่นะครับ Triple S มาแน่ ยิง คือผมเล่นได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะตัว Chano มันเลยเก่งไวหน่อย rank เรากับฝั่งตรงข้ามก็น่าจะใกล้ๆกันนะครับนี่ผมแค่แบบ100 กว่านิดๆเองนะ แต่ Triple S เกมนี้เนี่ยเรา129เลยนะเว้ย เอ้ย ถูกละ อันนี้คิดช้าไปหน่อย เบเน่อยู่นี่นะพรุ่งนี้ไม่มีก็เช็คนะครับปึ๊บยิงตะลุมบอลยิงยิงไม่ได้ว่ะ เขาเสก creep สัตว์เลี้ยง creep มาอีกนะ แล้วดู หนัวจัด ดู skill 2ผมนะ นู่นยิงโคตรไกลเลยเวลากระโดดยิงอ่ะ คือตัวมันจะเก่งมากๆในช่วง late นะครับสำหรับคนที่อยากจะฝึกเล่นตัวของ Chano เนาะต้นเกม save หนักๆเลยเพราะว่ามัน ไม่ค่อยแรงนะครับ กลางเกมเริ่มมีประโยชน์ละกลางเกมเนี่ยนะ แตกไปอีกหนึ่งนะครับผมซับไปเราต้องมีทั้งแต้ม kill ทั้งแต้ม sup นะ ถ้าอยากได้ แต้มดีๆมาเดี๋ยวเราไปช่วยตัวของไอ้ตุนตีก๊อตต่อเลยแล้วกัน แต่ว่า buff ตัวของมังกรยังไม่ตีเลยนะ buff แดงตัวนี้ขอได้ปะ แต่อยู่กับพี่มันก็ได้ใช้อย่างประสิทธิภาพนะ แต่จริงอยากได้ปลาด้วยว่ะ โลภโลภเขาขายโลภนะ ปึ๊บเขาย่าออกมาแล้วก็ยิง มันแรงนะ มันจะยิงต่อเนื่อง ไปครับผมอยากได้พระฟ้า Can I take it น่าจะไม่นะ งั้นเราวาร์ปกลับเลยแล้วกัน ตึบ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  มาเดี๋ยวเราจะเสก creep เข้าป้อมกันเลยแล้วกันนะ วิมันไม่ออกมากันเลยเพราะงั้นไม่จำเป็นละ มาป้อมนี้คงต้องเสก creep ออกนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาเราเรียก creep เล็กเลย ตาย โดนหมากูกัดตาย เป็นไง summon ทีนึงขึ้นบ้านโคตรง่ายเลยไดป้อม แล้วเมเน่เป็นงานไงตัด wave กลางด้วย อย่างนี้ต้องสั่งสอนเปิดพุ่มที bro คือกลัวมันเคาน์เตอร์ไม่ใช่อะไรหรอก
Always chained by selfishness.
น้องจะไปไหนจ้า บอกเลยว่ายากนะ
Every trap is part of my strategy.
นั่นนะ โดนล็อกดีอย่างเงี้ยแล้วก็เสร็จผม <laughs> ขอป้าฟ้านะ bro
A wolf's
ไม่ให้นะรอบเนี้ยไอ้ป่ามัน buff เต็มตัวเลยปึ๊บอ่ะ ขอญาตละกัน เราจะได้เสกคลิปเร็วๆไงไม่ใช่อะไรหรอก วิป่ามันอยู่บนมาเดี๋ยวผมจะโซโล่ให้ดูนะครับ เอาพุ่มปุ๊บ ยิงโซโล่ปึ๊บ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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ย ผมน่าจะ summon ก่อน รวยแล้วไง โดน shutdown เราลืมไปเปล่าว่ามันคือป่านะ เราไปอยู่กับโลมดีกว่า อันตราย จะเล่นเลยไหมจ้าเราเสกคลิปมาแล้วนะ ผลักออกครับผมเอาล่วง กลัวมัน skill ใส่ เอ้ยส่วนเซอร์มัน เนียนป้อมอีกแก ว่าต้องปิดทีละตัวนะต้องเล่นพร้อมกัน รีทิสรีทิส โอ้โหได้ยินเสียงของโซ่ด้วย
A wolf doesn't concern himself
เอ้ยมันเข้าหลังแล้วนะน่ะ
Dogs.
หรือว่าเราต้องเอาก๊อตวะ มาแล้วผมวางคีบไปละ เราวางแถบไว้2จุดแล้วนะ อย่า มาครับผม ไอ้ดอกนี้ถ้าแบบฟิกยัดได้เลยนะเนี่ย มันไปนู่นอีกแกไอ้โซนเซอร์ไปนู่นอีกแก ปล่อยล่าง bro มา bro บน ไปแล้วครับผมมันจะเล่นกันแล้ว ปึ๊บผมปล่อย skill summon เสก creep รัวๆแล้วก็ยิง ยิง ไอ้ย่าหยุดเวลา ไปครับผมโดนอีกดอกหนึ่งระยะขนาดนั้น ไม่รอดนะ ฝั่งตรงข้ามเหลือแค่3ตัวนะครับผม ปึ๊บเราเตะ creep เลยอุ้ยชิบหายผมโดนดึงอุ้ยผมเสีย flick ไปแล้ว โดดยิงป้อมนอกระยะ ต้องหลบตัวของไอ้การหม้อด้วยนะ <laughs> มันฟุกโดนผมนี่คือ เราเสีย 3S แน่นะครับภาวนาให้มันได้ Triple S นะ ขอ 16 แต้มนะเกมเนี้ย ปึ๊บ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  ยังไม่อยากตีป้อมว่ะยังไม่อยากตีป้อมว่ะอยากตีโคนน่ะแต่มันคงต้องตีป้อมแล้วสินะ จบ เป็นนี้เรียบร้อยนะครับผม กดโซโล่ Chano นะครับมันเป็นตัว late นะมันจะเก่งมากๆในช่วง late นะครับผม ปึ๊บ มันคงไม่ได้16คะแนนหรอกคือสกอร์มันไม่ค่อยเวอร์เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ damage ที่เราทำอ่ะมัน ไม่ถึงก็ได้แค่ S นะสกอร์ก็สวยอยู่86816ก็น่าจะได้แค่1ดาวเพราะว่าผมไม่มีแต้มในหลอดเหลือเลยนะก็เป็น127นะครับผมจบเป็นที่เรียบร้อย ก็คลิปหน้าเนี่ยใครที่ขอตัวละครอะไรมาพวกนี้ผมพยายามทยอยเล่นให้นะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยการกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าและที่สำคัญใครอยากดูคลิปเป็นคนแรกอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนใครนั่นเองแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย จุ๊ม